ดูแล้วกดติดตามไว้นะครับ แล้วตามด้วยกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่างอู๊ดนะครับผม
วันนี้ช่างอู๊ด มาที่โรงงานครับ ออกใหม่ล่าสุดเลยครับอันนี้คือจานสามล็อกนะครับ FC ใครที่ติดตามกดติดตามช่างอู๊ดอยู่
อันนี้ ตัวนี้เป็นสี่ทรงเอียวนะครับ
สี่สองเอียวนะ
แล้วพอหมุนไปอย่างนี้ มันก็จะมา2 2 5 5 5 2ถ้าเรียงอย่างนี้สี่ทรงเอียวก็จะเป็น5
ครับ พูดไปเลย
5 2 นี่
นะครับ โอ้โห
แล้วก็หมุนมานี่มันก็จะเป็น เอียวเอียว6ครับ 6เนี่ยเอียวเอียว6ครับพอหมุนมานี่ก็จะเป็น2 2 5ครับ เฉพาะ4 2เอียว
นี่ดูครับ
2 5เนี่ย
ความแม่นยำครับ 100% เล่นหน้าอะไรก็ได้นะ
แล้วทีนี้นะ หน้าลายเนี่ยในมุดจะเป็นอย่างนี้เลยเราจะสั่งเป็นอะไรอ่ะเป็นคู่ เป็นคู่ เนี่ยเป็นคู่จะเอาคู่ สี่ตองเลยไม่เป็นคู่เป็นตองเลย
ดูครับดูครับ
เนี่ย
FC ครับใครสนใจรีบเลยนะครับ
แล้วอย่างนี้ก็นี่ก็เล่นได้นะครับเนี่ยจะเป็น
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามด้วยกระดิ่งนะครับผมสนใจรีบเลย
อันนี้จะเป็น6เอาเป็นเอียว
เหี่ยวเหี่ยวหก
เอากลับมาใหม่นี่เอามันเป็นเอียวเอียว6เมื่อกี้นี่ เนี่ย นี่เป็นตอง6เลย
นี่ครับตองหกเลยนะครับผม โอ้โห
พอตอง6มันก็ไปได้อีก
แม่นสุดยอดครับฝีมือหนึ่งประเทศไทยต้องอย่างนี้ครับผม
เนี่ยเป็
ตูดเหมือนนางฟ้าครับผม
น5 2 2ไอเป็น2 2ไอ5 5 2
เดี๋ยวอาจารย์ดูก็ดูตูดหน่อยดูตูดหน่อยครับดู
โอ้โหอายตูดดิ
เนี่ยครับตูดเหมือนนางฟ้าครับตูดเหมือนวัดดวงเลยนะครับผม FC เนี่ยเห็นไหมครับคนที่กดติดตามจะเห็นของสวยๆอย่างนี้ครับ ต่อ
โอ้โหแต่มันหลากหลาย
ครับ
เนี่ยเอาไปทางนี้ดูสินี่ตอนนี้นี่มันยังใหม่สด
ครับผม ตอนนี้ช่างอู๊ดก็อยู่ที่โรงงานนะครับผม
เนี่ย เป็นตองได้
นะครับ
เป็นคือมันจะทำอะไรมันได้หมดเลยอ่ะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงอ่ะคือมันได้หมดอ่ะอย่างเงี้ยแต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยจะทำ
ที่แบบนี้จะเอาอะไรครับจะจารย์ครับ
จะอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ
ก็เอาเป็น เนี่ยผมก็ยังจำไม่ได้เลยไม่3ก็4เนี่ยแหละ เป็น3เนี่ย
สามครับ
เมื่อกี้มันขึ้นมาเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่
เนี่ยต้องไปต้องถ้าซื้อไปต้องไปซ้อมนะครับคนทำก็ยังจำงงเลยนะครับผม
เพราะว่า ของมันเพิ
เพิ่งออก่
งออกกันเนี่ยมันยังไม่ได้ ความจำมันยังไม่เท่าไหร่เลย
ครับ
อย่างเงี้ยขึ้นมาเงี้ยเราก็สั่งได้อีกเนี่ยจะเอาเป็น5
ครับดูนะครับดูนะครับ FC ครับคนที่กดติดตามช่างอู๊ดนะครับดูนะครับผม
เนี่ยจะเป็น 5 เนี่ยกลับไปไม่รู้ถูกไม่ถูกไม่รู้นะถ้าไม่5ก็2เนี่ยเป็น5เลยเนี่ย
ครับ นะครับ
เนี่ย
เห็นไหมครับต้องเวลาเขย่าต้องยกกล้องโทรศัพท์ขึ้นจะ
แล้วเนี่ยจะเอาเป็นอะไรอีกอ่ะจะเป็นเอาเป็น4
เป็นสีนะครับดู
เดี๋ยวผมดูด้วย4อ่ะ
เล่นหน้าลายได้หมดเล่น42ได้หมดนะครับผมเนี่ยครับ เนี่ย
เนี่ยเป็น4
นะครับตอบโจทย์ FC แล้วครับผมเนี่ย
เนี่ย คือนี่ก็ได้อีกไม่ต้องหมุนจานเลยคือช่องเดียวทางนี้ทางมาทางนี้คือก็เล่นได้อ่ะถ้าอย่างนี้เป็นตองเลยอย่างเงี้
ดูครับ เอาครับเนี่ย
ย หันหน้ามาชนกันเนี่ย
ไปตองเลยใช่ไหมครับ
เป็นตองเลยนี่เป็นตองเลย
ตองเอี่ยวเลยครับเห็นไหมครับผม
นี่หันมาชนกันครับ
นี่ครับ
หันชนกันงี้ อย่างนี้ อาจจะเป็น552หรือ225
ครับนั่นนะเห็นไหมครับผม
เนี่ยมันจะเป็นได้หมดแล้วก็เป็นได้อีก
ก็มือหนึ่งประเทศไทยนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับที่นี่ที่เดียวรีบเลยครับ
อันเนี้ย
0968145668นะครับรีบเลยครับผม
อย่าง งี้ก็ไปได้อีก เนี่ยเป็นตองเอี่ยวเลย
นะครับ
จะเลื่อนลงมาเล่นทางนี้ก็ได้กลางๆนี่ก็ได้แล้วขึ้นไปแบบนี้ อันนี้จะเป็นคู่
อันนี้คู่
ไม่เป็นตอง
อันนี้ หมายถึงหน้าลาย
เนี่ยจะเป็น หน้าลาย
หมายถึงหน้าลายนะครับผมเอา42ทีนี้เอา42ครับ 42อีกรอบ
เอา 4 2 4 2คือตั้ง เม็ดไว้เนี่ยแค่ตรงกลางเนี่ย
ครับ42เอียวนะครับผม
ช่องกลางเนี่ยครับ
ครับ
ลูกนี้จะขึ้นล่างขึ้นบนแล้วแต่เราชอบ
ครับ
แล้วขึ้นมานี่มันก็จะเป็น รู้สึกว่าเอี่ยวเอี่ยวหก เนี่ยเอี่ยวเอี่ยวหก
เนี่ยครับเห็นไหม
เนี่ย
นี่42นะครับผม
เอี่ยวเอี่ยวหก
เอียวเอียว6ครับเห็นไหมครับผม
ถ้าขึ้นมาข้างบนมันจะเป็น6 6เอี่ยว เนี่ยจะขึ้นมา6
โอ้โหครับเนี่ยครับต้องจำดีๆนะครับเล่น42นะครับผม
6เอี่ยว เนี่ย
ถ้า FC ถามว่าอยากได้ 5อยากได้52อย่างนี้ได้ไหมครับผม
โอ้เยอะแยะ ได้ครับ
เดี๋ยวจัด52 42นะครับ52 นี่ครับเนี่ย
อยากจะได้ 52
ครับ
เนี่ยตั้งยังตั้งเลื่อนลงมางั้นนี่ขึ้นมางี้ก็ได้
อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับจะเจอของดีๆครับ น่าเห็นไหมครับมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับผม
เนี่ย ได้ เนี่ยอยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเป็นคู่เลย552 เลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
นะครับ จาน3จุดล็อก
เอาเราลงมา
ใหม่ล่าสุดนะครับผม
ข้างล่างก็ได้ เราเอามานี่เอาลงมานี่มันก็เป็น552
นะ
เนี่ย
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวผมจะเรียงให้
มันไม่ถนัดครับก็ต้องขอโทษขออภัยครับเพราะว่านั่งเขย่าบนโต๊ะนะครับผม
5เนี่ย 552 เลยเนี่ย
นะครับ
แล้วมันก็จะฟันได้หมด ถ้าเป็นหน้าลายได้หน้าสี่นี่คือก็ต้องหมุนไปเรื่อย
ครับ ครับดูนะครับ FC คนที่เข้ามากดติดตามครับ
ๆหน้าสี่ นี่ หน้าสี่เนี่ยครั้งนี้ อาจจะข้างบนนี่อาจจะเป็น6 6เอี่ยวด้วยแหละเอี่ยวเอี่ยวหก
น่ะเห็นไหมครับผม
พอมากลางนี่ก็เป็น6
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
6 เอี่ยว ถ้าหน้าสี่นะครับ เนี่ย เนี่ยจะเป็น6 6เอี่ยว
ดูนะครับนะครับ
แล้วก็เลื่อนช่องมาได้อีกเลื่อนมาข้างล่างนี่ได้อีกสั่งได้
อันนี้เป็นอะไรครับ
เนี่ย อันนี้เมื่อกี้ข้างบน6เอี่ยวเนี่ยก็เหมือนข้างบนเนี่ยแหละแต่มันหลอกไงเนี่ย
หกเอียว นะครับ
เอี่ยวเอี่ยวหกอ่ะ
เอียวหกหลอกนะครับอันนี้หลอก
คือมันหลอกนี่ช่องนี้หลอกช่องนี้ควันสูงเลยเนี่ย
คือสั่งจานไปแล้วจะเขียนบอก FC ต้องจำเอานะครับจะเขียนบอกไว้
ถ้าอย่างนี้
จุดจานนะครับผม
จะม้วนเลยนี่คือ
ม้วนเลยแบบนี้ม้วนเลย
นี่เป็นหกแล้วเป็นเอี่ยวก็เป็นเอี่ยวใช่ไหม
ครับม้วนเลยครับ
พอเป็นเอี่ยวเพราะว่าดึงมานี่น่าจะม้วนต่อไปเลย นี่จะเป็นสาม
น่าเห็นไหมครับผม
พอมานี่
ม้วนเลย
ม้วนอีก จะเป็นหก
โอ้โหครับ
พอเป็นหกดันขึ้นไปนี่จะเป็นสี่
เป็นสีแล้วใช่ไหมครับน่าครับ
นี่ พอเป็นสี่
นี่ คือเล่นหน้าลายนะครับผมเล่นหน้าลายในจานใหม่ล่าสุดนะครับผม
นี่เนี่ยขึ้นไปนี่ห้าเลย
นะครับ
เนี่ยม้วนแนวตรงได้ สามเส้า
ครับ
ได้หมดทุกอย่างเลยอ่ะ
คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับสนใจก็โทรเดี๋ยวโทรติดต่อช่างอู๊ดก็จานใหม่ๆออกมานะครับนู่นนะครับดูโรงงานกำลังทำนะครับ
เนี่ยโคตรของโคตรจานเลยเนี่ย
เนี่ยครับดูครับผมนี่จาน เนี่ยครับ จานที่ยังไม่ได้เคลือบนะครับดูตูดก่อนครับดูตูดก่อน FC ครับนะครับ นะครับ ครับสวยสวยที่สุดแล้วก็มือหนึ่งในประเทศไทยนะครับผมสวัสดีครับไปแล้วครับผม